สวัสดีครับ บี ดี พี่แมวตอนที่นอนนะครับวันนี้ส่งมา Honda Jazz GK ครับผมตามรถครับ เมื่อตามรถนะครับ ตัว Daylight Audi จะปาดซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดชุดโปรเจคเตอร์ bi บอก LED มี สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix Pro Max ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผม เปิดไฟหรี่ครับ ถ้าเปิดไฟหรี่นะครับก็จะติดเป็นวงแหวน Bm Style นะครับผม เปิดไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำนะครับ ทางโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ ไฟสูงครับโปรเจคเตอร์ครับเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับแบบ turning นะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวเรามาชมแสงครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไว้นะครับ กันรอยคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงที่สว่างทั้งซอยนะครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องรับไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ